สวัสดีครับ วันนี้ผม Yok Bensin จะมาเผยแผ่บารมีสุดยอดพระเกจิของเมืองนนท์ที่ไม่มีคนนนทบุรีคนไหนไม่รู้จัก ได้แก่หลวงพ่อกุหลาบแห่งวัดใหญ่สว่างอารมณ์จังหวัดนนทบุรีท่านนี้นะครับ ประวัติโดยย่อของท่าน หลวงพ่อกุหลาบวัดใหญ่สว่างอารมณ์ พระนันวิริยาจารย์ เดิมทีกำเนิดในจังหวัดนนทบุรีวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ต่อมาเมื่ออายุครบ สิบเอ็ด ปี จึงบรรพชาเป็นสามเณร และย้ายไปพำนักอยู่วัดอนงคาราม ศึกษาร่ำเรียนอยู่กับสมเด็จพุทธจารย์นวม เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงเดินทางกลับมาอุปสมบทอีกครั้งที่จังหวัดนนทบุรี โดยมีหลวงปู่ช่วงวัดแห่งวัดบางแพรกใต้เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นจึงกลับไปพำนักอยู่วัดอนงตามเดิม หลวงพ่อกุหลาบองค์นี้แหละครับ ที่เป็นประธานการปลุกเสกพระเครื่องพิธีใหญ่ๆ ในจังหวัดนนทบุรีในยุคราวปี สองพันห้าร้อย เกือบทั้งสิ้น อาทิเช่น การสร้างเหรียญทุกรุ่นของหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดสะพานสูง ทั้งบล็อกเอี่ยม บล็อกเอี่ยม ข้าวหลามตัดยันเล็ก ยันใหญ่เป็นต้น ในสมัยที่หลวงพ่อกุหลาบยังพำนักอยู่วัดอนงนั้น ทุกครั้งที่สมเด็จนวม ท่านติดธุระไม่อยู่วัด เมื่อมีใครเจ็บไข้หรือเดือดร้อน สิ่งใดมา ท่านก็แก้ไปรักษาไปให้แทนทุกครั้ง อีกทั้งบางครั้งคราวสมเด็จนวลนวมยังให้หลวงพ่อกุหลาบถือพัดยศของสมเด็จไปนั่งร่วมพิธีแทน กับเถราจารย์รูปอื่นๆอยู่ในบางครั้ง ซึ่งบางพิธีปลุกเสกพระเครื่องนั้น หลวงพ่อกุหลาบนั่งถัดจากหลวงปู่กลิ่นแห่งวัดสะพานสูง เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น อีกทั้งในช่วงที่เป็นพระภิกษุอยู่วัดอนงนั้น ท่านเคยถูกนิมนต์ให้ไปแสดงพระธรรมเทศนาในพระราชวังอยู่เสมอ หลวงพ่อกุหลาบท่านรับนิมนต์มาเป็นพระเจ้ามาเป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่สว่างอารมณ์ในปี สองสี่เจ็ดสอง ซึ่งในขณะนั้นวัดใหญ่สว่างอารมณ์นับเป็นวัดเล็กๆในต่างจังหวัดที่รอการพัฒนา หลวงพ่อกุหลาบตัดสินใจละทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์จากกรุงเทพ ซึ่งถ้าท่านยังอยู่วัดอนงแน่ใจเหลือเกินว่าท่านต้องได้ดำรงยศถาบรรดาศักดิ์ในชั้นสูงต่อไปในภายหน้า แต่ท่านเลือกมาตรากตรำพัฒนาวัดใหญ่สว่างอารมณ์ แถบปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจนได้รับความเจริญ โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพ ตลอดจนเกจิชื่อดังในยุคนั้นแวะมาเยี่ยมเยียนเป็นประจำสม่ำเสมอ อาทิเช่น สมเด็จพระสังฆราชและหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพีเป็นต้น ในส่วนเรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคลนั้น ในสมัยหลวงพ่อกุหลาบท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมายหลายชนิด และหนึ่งในนั้นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ หนุมานเนื้องาแกะ ว่ากันว่าหนุมานของหลวงพ่อกุหลาบ ที่ท่านสร้างในราวปีพศสองพันห้าร้อยกว่าๆซึ่งมีจำนวนน้อยและหายากมากๆ และหลวงพ่อกุหลาบนั้นสร้างหนุมานรุ่นนี้ตามตำราของหลวงพ่อสุนแห่งวัดสารากุล ซึ่งวัดของท่านนั้นอยู่ไม่ไกลกันมากนัก และปัจจุบันนี้วิชาการสร้างหนุมานก็ยังคงตกทอดมายังพระอาจารย์อ่างแห่งเจ้าวาดแห่งวัดใหญ่สว่างอารมณ์องค์ปัจจุบันครับ เดี๋ยวเราจะไม่ดูหนุมานของหลวงพ่อกุหลาบนะครับ อันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ท่าพระจันทร์นะครับผม นี่นะครับ เล่นหากันสากลนะครับผม มีออกบัตรสมาคมนะครับผม อันนี้อยู่ในเว็บท่าพระจันทร์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับผม จะมีจานใต้ฐานด้วยนะครับผม หนุมานรูปพระพายตายไม่เป็นนะครับผม นี่นะครับ จะมีหลายพิมพ์ทรงนะครับ แต่จะจานใต้ฐาน ผิวเนื้องาแกะแกะจากงาช้างนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อกุหลาบ อันนี้หลวงพ่อสุนนะครับ แห่งวัดสารากุลที่เป็นอาจารย์ท่านนะครับ ถือว่าเป็นพระเป็นหนุมานที่น่าใช้มากๆเลยนะครับผม นี่ครับ สวยคลาสสิกมากๆ แล้วก็เล่นหากันสากลนิยมนะครับ สร้างน้อย นี่นะครับ คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม อันนี้ตัวอย่างจากในเว็บท่าพระจันทร์นะครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อฉ่ำมากเลย นี่ครับ มีลงในหนังสือด้วยนะครับ เป็นสุดยอดตำนานพญาวานรแห่งสยามเลยนะครับ หนึ่งในห้าเลยนะครับ ที่มีหลวงพ่อสุนวัดสารกุล เอ่อ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หนุมานท่านก็ดังนะครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว แล้วก็มีหลวงพ่อกุหลาบวัดใหญ่สว่างอารมณ์หนึ่งในห้านี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของหนุมานนะครับผม อยู่ในเว็บท่าพระจันทร์สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวต่อมาก็จะนอกจากหนุมานที่สร้างชื่อเสียงให้หลวงพ่อกุหลาบโด่งดังสุดขีดนี่ก็ยังมีพระรอยเหรียญต่างๆ และพระปกใบมะขาม ซึ่งจะมักลงเหล็กจานเล็กๆไว้ด้านหลังขององค์พระ ซึ่งรอยจานที่ปรากฏนั้นมักมีขนาดเล็กมาก พระปกใบมะขามท่านบรรจุอักขระจานไว้ถึงสี่ตัวอักษร และขณะที่ท่านจารอักขระผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าฟังว่าท่านไม่ได้มองเหรียญแต่อย่างใด ท่านจะปกหลับตาเฉยๆเหล็กจานอยู่นิ่งๆ แต่เกิดเป็นรอยจานที่มีเส้นที่คมแน่วแน่ไม่ สั่นคลอน แสดงให้เห็นกสิณที่ไม่ธรรมดา และวัตถุมงคลของท่านก็มีทั้งหมดเพียง สิบห้า รุ่น แต่รุ่นหายากบ้างง่ายบ้าง แล้วแต่ความนิยมและประสบการณ์ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักแสน แต่ดีและพุทธคุณครบเครื่องทุกรุ่นครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ เหรียญรุ่นแรกปี ศูนย์ห้า นะครับ ขาโต๊ะชิดนะครับ อันนี้ก็เหรียญยอดนิยมของเมืองนนท์นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ สองสี่แปดสาม นะครับผม อันนี้อ้างอิงจากในเว็บท่าพระจันทร์นะครับ อันนี้สมเด็จนางพญาเนี่ยครับ รอยจานนะครับผม ของท่านนะครับ จะคมมากเลยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกุหลาบแห่งวัดใหญ่สว่างอารมณ์ ท่านได้มรณภาพอย่างสงบในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งเก้า สิริรวมชนมายุได้ เจ็ดสิบหก ปี สอง เดือนกับอีก สิบ วัน โดยสาเหตุที่ท่านมรณภาพเนื่องจากท่านเริ่มอาพาธด้วยโรคปอดอ่อนๆ และต่อมาได้อาพาธโรคเกี่ยวกับปัสสาวะและระบบการขับถ่ายของไตแทรกเข้ามา อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของท่านนะครับ ขอบพระคุณที่มาของข้อมูลคือชมรมพระเครื่องจังหวัดนนทบุรีมาณที่นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ